สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมบูม AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น BMW SERIES5 F10 นะครับผมคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับ ว่าสามารถใช้งานยังไงได้บ้างนะครับผมแล้วก็จะเจ๋งขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้สามารถเปิดได้จากรีโมทเดิมนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมนะครับของเดิมเลยนะครับกดค้างไว้แบบนี้นะครับ แต่สังเกตว่าฝาท้ายจะเปิดขึ้นเองแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถกดปิดได้ด้วยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แตกต่างจากของเดิมนะครับ และสามารถเปิดได้จากปุ่มเปิดฝาท้ายเดิมของรถนะครับ นี่นะครับ ปุ่มเดิมนะครับ เพียงแค่บีบนะครับ แค่นั้นเองนะแล้วตอนปิดนะครับ เรายังมีการบิ้วเป็นสวิตช์เพิ่มนะครับ ตรงฝาท้ายนะครับ แบบนี้เลย สามารถกดปิดได้เลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นนะฮะครับผมและปุ่มเปิดฝาท้ายเดิมของตัวรถนะครับ ภายในรถยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น BMW SERIES5 F10 นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจติดตั้งนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า F10 ตัวนี้นะครับสามารถสอบถามมาทางแฟนเพจ AUTO LIFT TECH ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ